สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel นะคะ ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่นะคะ หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเรื่องความรักนะคะของ ผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ วันพุธกลางวันกลางคืนหมอขออนุญาตรวมทำคลิปเดียวกันไปเลยนะคะเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะขอบคุณสำหรับการกด Subscribe เพิ่มมากขึ้นนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ JP16 นะ แล้วก็หมอแจนนะคะ หมอแจนนะไม่ใช่แจงนะ จอจานสระแอจอจานนอหนูนะคะ แล้วก็ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์พูดคุยนะคะ แบบสุภาพชนนะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่นะคะ เป็นคนต่างชาติต่างภาษาอะไรก็แล้วแต่วัฒนธรรมเนาะที่มาขอเลขมงคลดูดวงส่วนตัวนะคะ บางท่านก็พูดภาษาไทยได้นะคะไม่ชัด แล้วก็อ่านหนังสือไทยไม่ได้ก็มาดูดวงมารับเลขมงคลไปนะคะ เลขมงคลที่ได้ไปนะคะ หมอคิดว่านะคะเมื่อนะคะคุณ ดวงคุณเปิดบุญบารมีอะไรนะคะ ที่จะได้สิ่งต่างๆนะคะ ไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้นะจักรวาลจะจัดสรรให้นะคะ บางทีคุณนะคะตามหาจิ๊กซอว์หาคำถามนะคะ ไม่มีคำตอบให้เนาะแอดไลน์มาดูดวงส่วนตัวกับหมอแจนได้นะคะ ดูดวงส่วนตัวนะคะ ไม่เปิดกล้องนะ 30 นาทีนะคะ 599 บาทนะคะ เป็นแบบพิมพ์คำถามนะคะ ไม่ต้องจองคิวดูดวงนะคะ 5 คำถามนะคะโอนเงินเสร็จพิมพ์คำถามทิ้งไว้ แล้วก็หมอแจนจะตอบให้นะ เป็นแบบว่า 30 นาที 599 เนี่ยโอนเงินเสร็จแล้ว คุณแจ้งเลยค่ะว่าจะดูเวลาไหนนะ ถ้าเกิดว่าเวลานั้นไม่มีคิวตรงกับลูกดวงท่านอื่นก็หมอก็จะดูให้เลยนะคะที่รักนะ โอเค ตัวเลขมงคลนะคะ ไม่ใช่ซิมหรือว่าเบอร์นะคะ ตรงนั้นไม่ใช่นะ ก็คือตัวนี้นะคะ ก็คือจัดเรียงนะคะ เป็นแบบชีวิต เป็นแบบระบบดิจิตอลนะคะ ใช้เกี่ยวกับเรื่องโซเชียลออนไลน์ต่างๆ ที่เราทำงานเกี่ยวกับติดต่อสื่อสารทุกสิ่งทุกอย่างแหละเนาะ เอาละค่ะนะคะ ชาววันพุธนะ เราจะมาเช็ค energy พลังงานรวมไม่ใช่ดวงของผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ ที่รักนะ ชาววันพุธพลังงานเป็นแบบไหน ว้าว The Moon ค่ะ ทำไมคะชอบทำอะไรกลางคืนเหรอคะ นะคะ energy ต่อมานะ อ๋อเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน Three of Wands นะคะโอเค Nine of Swords โอเค มีความหวาดระแวง มีการทะเลาะเบาะแว้งในความสัมพันธ์ อยากได้ความชัดเจนนะ Ten of Pentacles นะคะ มีคนมีครอบครัวแล้วมาหาคุณเหรอ นะ Page of Pentacles เป็นความหยุดนิ่งในความรักความสัมพันธ์ คุณทำงานนะคะ หรือนะคะ ปฏิสัมพันธ์ไปรู้จักนะคะ หรือว่าไปเรียนต่อไปศึกษาต่อนะคะ กับบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่มีพลังงานชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินนะพฤษภกันมกร ชาวธาตุลมนะคะ ชาววันพุธนะ ชาววันพุธอาจจะไปรู้จักปฏิสัมพันธ์กับผู้ที่นะคะทำงานด้วยกันไหม ติดต่อสื่อสารทางออนไลน์อะไปเรียนต่อไปศึกษาต่อไปทำอะไรก็แล้วแต่เนาะเป็นพลังงานที่เหมือนแบบว่าคุณอะไปรู้สึกดีแต่ บางทีคุณอาจจะมีคนของคุณอยู่แล้วแหละแล้วคุณก็ไปรู้สึกดีกับคนอื่นไหมเป็นความสัมพันธ์เหมือนแบบคลุมเครือไม่ชัดเจนเขามีครอบครัวแล้วก็เลยเริ่มแรกเริ่มก็ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของชาววันพุธก็มีขึ้นมาคุณก็เลยเหมือนสตันมันไว้อะหยุดพอสมันไว้ก่อนความสัมพันธ์กับเขาคนนั้นเป็นแบบนี้ไหมคะนะคะชาววันพุธจ๋า เอาล่ะทีนี้ <coughs> เราจะมาดูใจนะคะความรู้สึกของชาววันพุธก่อนค่ะ ใจของคุณเป็นอย่างไรคะตอนนี้ ว้าวนะ The Lover เลยอ่ะโอเค ตามรูปไปเลยนะ The Lover The Lover อ่ะมันบอกว่ามันมีรักตัวเลือกรักทางเลือกอ่ะ นะคะ คือแบบ คนเก่าคุณก็เอาคนใหม่คุณก็จะเอาอ้อ my god โอเคนะ นะคะหรือนะคะชาววันพุธอาจจะเจอพลังงานแบบนี้เองหรือเปล่าเนาะ The Strength เข้มแข็งใจคุณบอกคุณต้องเข้มแข็งหรือพลังงานคนที่คุณวันพุธคุยอาจจะเป็นพลังงานที่ไปติดต่อสื่อสารกับคนอื่นหรือเปล่าด้วยนะ แล้วคุณวันพุธก็รู้ขึ้นมาก็เลย break down ไว้เนาะโอเค <coughs> Energy Magician ชาววันพุธตอนนี้มีคำพูดที่ดีติดต่อสื่อสารนะควบคุม control นั่นไงใจคุณรู้สึกเหมือนว่ามีใครบางคนไปไปมามาหายหายกับคุณนะเดี๋ยวก็เงียบไปเดี๋ยวก็มาเป็นความสัมพันธ์เหมือนเขามีครอบครัวแล้วแหละมีคนของตัวเองแล้วแหละนะชาววันพุธเองด้วยหรือเปล่านะคะ <coughs> อัศวินถ้วยนะ นะคะ Nine of Cups นะคะโอเคนะคะมีความรักความสัมพันธ์อยู่ตรงนี้โอ้ชาววันพุธบอกเนี่ยแหละมันเป็นพรหมลิขิตที่ทำให้ฉันกับเขาได้เจอกันเลยแน่นอนเอาละค่ะเอาละเซอะ ใจคุณคิดอย่างนี้มา โอเคทีนี้เรามาดูใจเขา ผู้ที่คุณวันพุธปฏิสัมพันธ์ด้วยอะเรามาดูกันว่าเป็นยังไง เขาคนนั้นนะโอเคของคนวันพุธ ครึ่งเดือนแรกนะคะ1-15 ตุลาคมสำหรับคุณที่ดูวันนี้ก็ยึดถือวันนี้เลยหมอให้ครึ่งเดือนแรกนะคะแล้วก็เดี๋ยวกลางเดือนหน้าเราจะมาทำกันใหม่นะ Energy ต่อมานะ Queen of Cup โอเคเขามีความรักให้คุณนะคนใหม่หรือเปล่านะโอ้ Nine of Pentacle นะคะคนที่หยุดนิ่งมีพลังงานชาวธาตุดินว้าว สามดาบ บางทีคนวันพุธนะปฏิสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งนะเป็นเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็ได้อาจจะมีคนของตัวเองแล้วแหละรู้สึกรักสามเศร้าเราสามคนนั่นไงเป็นความสัมพันธ์ที่ ตอนนี้ใจคุณแบบโอ้โหเซนซิทีฟมากเลยมัน deep มันลึกมันเอาออกจากหัวไม่ได้มันอยากคบมันอยากคุยมันอยากเจออยากจะไปทำงานทุกวันเลยเอาละเซนะ The Moon กับ High Priestess มาเนี่ยเป็นความสัมพันธ์คลุมเครืออะไรเอาละใจเขาด้วยนะ อยากจะเจอนะคะเนี่ย8ถ้วยโอเคแหละรู้ทั้งรู้ว่า8ถ้วยที่จะเศร้าเสียใจแต่มันก็ทนแรงต้านทานไม่ไหวเอาละเซมา อ่ะเอายังไงกันละ ทีนี้ใจเขากับใจเรานะคะอาจจะสลับกันได้นะอ่ะ พลังงานฟาร์มเรียกร้อง The Lover มันมาอะสี่ดาบ แต่บางทีก็หยุดนิ่งไปบางทีก็ทุกข์ทรมานบางทีก็แต่ก็ไม่เป็นไรอะจะพยายามประคองมันไว้ความสัมพันธ์นี้นะ <coughs> เอาละ ทีนี้เรามาดู อ่ะ คนวันพุธใช่ไหมที่แบบว่าไปเจอคนใหม่ใช่ป่ะอ่ะมาเดี๋ยวจะเปิดขยายกันนะชาววันพุธเองใช่ไหมที่แบบว่าไปรู้สึกปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นชาววันพุธที่มีแบบของตัวเองอยู่แล้วอะไปรู้สึกกับคนอื่นใช่ไหม โอเคมาดูกัน โอ้ใช่ด้วยเห็นไหมไปทำงานแล้วไปรู้สึกดีต่อกันเห็นไหม Six of Wands เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่ง energy พลังงานดีอ่ะว้าวใช่ด้วย The Sun อาจจะเป็นเด็กกับคุณเพศเดียวกันได้เด็กกว่าได้เป็นทหารเป็นตำรวจอะไรอย่างนี้ก็ได้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จเดินทางไปสัมมนาเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลหรือมาทำงานเป็นน้องใหม่เป็นเด็กใหม่ในสำนักงานในออฟฟิศหรือว่าเป็นลูกค้าใหม่อะไรแบบนี้ได้หมดเลย5 of Swords นะคะพยายามจะแบบ ชาววันพุธที่มีคนของตัวเองอยู่แล้วพยายามจะแบบ ยอมแพ้กับความสัมพันธ์อะแต่ไม่ได้หรอกแต่ฉันก็ต้องเริ่มต้นไปก่อนนะเห็นไหม Page of Wands ไม่ได้ฉันต้องคุยเอาละเซเพราะฉันถูกใจมาเต็มค่ะจริงๆก็อยากตัดใจนะอยากมีอีโก้อยากแบบ แต่ทำอะไรแบบปิดบังหน้าดาบไม่ได้ถือขึ้น โอเคนะสักนิดหนึ่งก็ดีโอ้วันพุธค่ะเป็นอย่างนั้นไหมคะ เอาละค่ะทีนี้เรามาดูแนวโน้มความในอนาคตนะอะ แนวโน้มในอนาคตชาววันพุธเจอ The Sun แล้วค่ะงานนี้ละค่ะเอาละค่ะงานจะเข้าแล้วครึ่งเดือนหน้าค่อยมาดูกันใหม่นะที่รักนะมาติดตามตอนต่อไปว่ามันจะเป็นอย่างไรมา ในอนาคตว้าวพอเปิดในอนาคตปุ๊บ The Tower มาเลยนะ ระวังนะคะบ้านจะแตกนะชาววันพุธบอกไปก่อนนะบ้านจะแตกแล้ว นะคะเพราะว่าอะไรนะคะ Page of Cup เนี่ยยื่นความรักไมตรีกับใครคะความรักความสัมพันธ์เนี่ย Three of Pentacles เนี่ยเห็นไหมไปรู้สึกดีกับใครแล้วคนข้างนอกนะโอ้ Two of Wands ก็คือคนนั้นอาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้ที่เรารู้จักทางโซเชียลก็ได้ไปติดต่อประสานงานก็ได้ แต่ความคุณธรรมความดีงามยังอยู่นะซับติดนะยังเลือกแบบครอบครัวไว้ก่อนเอาครอบครัวไว้ก่อนเอาคนที่จะทะเบียนสมรสไว้ก่อนแต่ก็ ทำไมอ่ะQueen of Queen of เขาเรียกอะไรอ่ะ Queen ดาบอะ แต่ทำไมอ่ะฉันก็แบบดูเดี๋ยวดูท่านั่งอ่ะคือแบบไม่ยังไม่ได้ตัดใจจริงจังเหมือนเอ้ยสักนิดหน่าอะไรอย่างนี้คุยก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยเอาสิ โอเคทีนี้เรามาดู energy ต่อไปนะอ่ะเดี๋ยวสิอยากจะขยายเพิ่มหมอแจนอยากรู้ว่าอ่ะแล้วชาววันพุธแบบมีใจไหม มีใจเป็นยังไงมีใจไหม <laughs> มีใจกับคนใหม่เอาเราสิ คุณบอกว่าคุณอยู่กับคนเก่าคุณรู้สึกเหน็บหนาวอะโดนทอดทิ้ง ไม่โดนเติมเต็ม คุณอยากคุยกับคนใหม่ ว้าว my god มาต่อ เนี่ยเห็นไหมคุณโดนเหมือนโดนตรึงอ่ะ คุณเหน็บหนาว คุณรู้สึกไม่โดนรัก ไม่โดนให้ความสำคัญเนาะ คนที่รอคอยคนเก่าหรืออะไร ถ้ามีคนใหม่เข้ามาก็เปิดใจนะคะ ลูก เปิดใจจ้านะ คุณบอกว่าเนี่ยคนใหม่อ่ะมามอบความรักความสัมพันธ์ความรู้สึกให้ดี รู้สึกเติมเต็มจิตใจคุณเหมือนเป็น The Sun King of Cup ก็คือมาเต็มอ่ะนะ ดูสินะคะ Queen of Wands แต่ดูก่อนนะคะว่าคนใหม่นี้เขามีคนของเขาไหม ดูดีๆด้วยนะ อย่าจุดใต้ตำตอให้จังเบลเลอร์นะ โอเคนะ ชาววันพุธมา Angel Dream อยากจะบอกอะไรชาววันพุธคะ ชาววันพุธทั้งกลางวันกลางคืน ดูคลิปนี้เลยนะคะที่รักนะคะความรักความสัมพันธ์ครึ่งเดือนแรกนะคะ ผู้ที่เกิดวันพุธนะ 1-15 ตุลาคม เดี๋ยวครึ่งเดือนหลังเราจะมาติดตามกันต่อไป เราจะมาถาม Angel Dream ว่าชาววันพุธนะคะ ควรจะทราบอะไรบ้างครึ่งเดือนแรกนี้ ขอ Energy 6 ใบนะคะ เอาละค่ะชาววันพุธมา Water Healing บางคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนอะเยียวยาจิตใจแล้วเดินออกมานะ จะได้เจอคนใหม่นะ พลังงานบอก Clean Energy Clarity คือบางคนก็นะคะ เขาบอกเคลียร์พลังงานที่ไม่ดีที่ไม่ชัดเจน มีคนใหม่เข้ามาก็เอาคนใหม่เลยแล้วกัน ถ้าเป็นความสัมพันธ์ของคุณกับเขา เป็นคนที่เป็นภาพซ้อนอยู่อ่ะ เป็นรักซ้อน ความรักที่เก็บอยู่ใต้พรมในใต้หัวใจของคุณนะทิ้งไป Healing เยียวยาจิตใจนะ แล้วก็บางคนก็นะคะ ไปทำบุญล้างห้องน้ำวัดบ้างอะไรแบบนี้นะ จะได้สบายใจอะไรขึ้น ความรักความสัมพันธ์อะไรจะได้ดีขึ้น จะได้เจอคนใหม่เร็วๆ direction timing มาแล้ว บันไดมาแล้ว บันไดแห่งห้องหอมาแล้วอ๋อบันไดแห่งแสงสว่างมาแล้ว timing ถึงเวลาแล้วที่คุณจะ inner touch innocent ออกมา innocent innocent unicorn เป็น innocent นะ touch พลังงาน energy ความรักที่บริสุทธิ์ความรักที่สมหวังอาจจะกำลังเข้ามาอ๋อ water นะเห็นไหม ซื้อน้ำดื่มถวายบริจาคที่วัดด้วย หรือซื้อน้ำปานะถวายโยมบาสกบาสิกา ที่เขามา จับ ปฏิบัติธรรมนะที่วัดนะ เหมือนเวลาหมอแจนไปปฏิบัติธรรมที่วัดต้นสนอย่างนี้ใช่ไหมอ่างทองอ่ะก็คือจะซื้อถวายก็จะมีโยมที่มาซื้อให้คนที่ไปปฏิบัติธรรมเช่น ซื้อฟักทองซื้อเผือกอะไรเงี้ยทำน้ำปานะนะที่วัดเขาก็จะทำแล้วก็แจก เขาเรียกอุบาสกอุบาสิกาที่ไปปฏิบัติธรรมเป็นพราหมณ์อ่ะชีพราหมณ์นะบวช3วัน5วัน7วัน8วัน อันนี้คือเราซื้อน้ำบริจาคน้ำหรือว่านะคะ ล้างห้องน้ำวัดอะไรเงี้ยก็จะดีขึ้น หรือว่าไปเที่ยวทางน้ำก็ได้เดินทางท่องเที่ยวทางเรือแม่น้ำเจ้าพระยาไหมอยู่ใกล้หรือเปล่า หรือว่าพัทยาบางแสนชลบุรีอะไรก็ได้อะนะ โอเคก็เป็นประมาณนี้นะ <coughs> เอาละค่ะทีนี้1 2 3 4 5เอาโอเค1ใบ Energy ใบสุดท้ายว่าอย่างไร ว้าว ก็คือเอาง่ายๆ คนไหนที่เป็นพลังงาน energy ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีอะเนาะ อภัย comfort forgiveness ก็คือในอดีตที่ผ่านมาให้ล้างใจให้เยียวยาจิตใจตัวเอง ให้ล้างพลังงานที่ไม่ดี ถ้า energy คนใหม่เข้ามาก็ต้องดูก่อนด้วยไม่ใช่จะตะครุบลงไปเลย ต้องดูก่อนว่าเขามีคนของเขาอะไรไหม เราจะได้ไม่ตกอยู่ในบ่วง แล้วก็ห่วงพันธนาการแบบเดิมๆนะคะ ที่รักนะ ของชาววันพุธนะ อันนี้วันพุธกลางวันกลางคืนหมอขออนุญาตรวมเป็นคลิปเดียวกันเลยนะคะ พูดอีกครั้งนะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวครึ่งเดือนหน้าเราจะมาเช็คพลังงานกันต่อนะ วันนี้นะคะต้องขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับชาววันพุธนะ คนไหนที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มานะ ด้านบนตรงหัวคลิปมา JAN แจน61691 นะ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพช่วงนี้นะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ JP16 Tarot Channel ก็กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ กดกระดิ่งกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วย เพราะว่าจะได้ไม่พลาดการชมคลิปต่อไปนะ คลิปนี้ไปก่อนนะ อย่าลืมดูแลสุขภาพ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ